เออสวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันเป็นนาน ไม่ใช่ห่างหายกับการเจอไม่ใช่ คือห่างหายจากการที่เราอัดหน้าจอ เพราะว่าเราไม่ได้อัดบ่อย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้ว ก็เราจะเปิดรับ คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็ใครอยากจะสอบถามเรื่องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถามกันมาได้เลยนะคะ ถามกันได้ทุกคนนะฮะ เราจะเปิดรับ คิว แอนด์ เอ รู้สึกว่า อืม บางคนอาจจะถามมาเยอะ เช่นน้อง เช่นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอยู่ห่างกันแล้ว อาจจะรู้เรื่องส่วนตัวของเรา เออ คิว แอนด์ เอ ประมาณนั้น โอเคค่ะ อ้าว อ้าว no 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 ก็จะมาเปิดรับ คิว แอนด์ เอ เรานะคะ ก็จะมา <laughs> พูดหลายรอบจัง เปิดรับ โอ้โห แบบชิมช้ามาก Q อยู่ไหนวะ <laughs> Q อยู่ไหนอะนี่ไง Q เออ slash A เพราะนี้เราก็จะไปสอนคำหน้าปกคลิปแบบว่าตกแต่งหน้าปกคลิปนะ เฮ้ น่ารัก เปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้วเนาะแป๊บหนึ่งฟอนต์เปลี่ยนฟอนต์ก่อน มีฟอนต์นะคะในโปรแกรมเราจะแนะนำโปรแกรม เออคือวันนี้เราจะมาบอกว่าเปิดรับ คิว แอนด์ เอ เราจะบอกทำไม โอเค นี่คือเปิดรับ คิว แอนด์ เอ นะคะ ใครอยากจะสอบถามเขียนใต้คลิปเลย เราจะทำคลิปเป็น ถ้ามีคนเขียนมานะ ขอแค่มีคนเขียนมาก็คือ เราขออธิบายก่อนนะคะ แป๊บนะ เกิดผิด อธิบายกันเลยนะคะ คิว แอนด์ เอ คือการถามตอบไง คือการถามมาแล้วเราก็คือตอบ ตอบลงใน คือตอบลงใน YouTube อัดวิดีโอแล้วก็ลงใน YouTube ที่เอาง่ายๆคือ คิว แอนด์ เอ คือการถามตอบ ง่ายๆ โอเค อ่าใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจคือเราไม่ด่าค่ะเราไม่ด่าใครถามอะไรมาได้ คือเอาใช้โปรแกรมอะไร อยากถาม โปรแกรมนี้เราใช้ตรงกับเพื่อนโอเค คือโปรแกรมนี้เป็นรับ คิว แอนด์ เอ น่ารักมาก อุ้ยน่ารักมากรัก คือปกอันนี้ทำให้ทำปกคลิปไปเลยนะตอนนี้ทำให้ทำปกคลิปได้เลย น่ารักเนาะทำปกคลิปได้เลยอันเนี้ยที่บันทึกบันทึก ตัวที่เราใช้นะ โอเค ก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ ตัวที่เราใช้เป็นตัวนี้ เออ เป็นตัวนี้นะ เออสิ ตัวนี้เลย Photo Grace ใช่ปะ Grace หรือ Grace Photo Grace ตัวข้างล่างคิดตัวนี้นะคะ ก็เปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้วนะ โอเค เราเปิดรับ คิว แอนด์ เอ แล้วค่ะไม่คลิปมันยาวกันโอเค คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงู